สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนลนะครับ ไม่ไลฟ์สดนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อของ
แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูรอบที่รอบที่สองว่าเราจะซื้ออะไรกลับบ้านนะ
ใช่
พี่อาจจะเอาอะไรกลับบ้าน
ฮะ
พี่นัทคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่
ฮะ ตลาดอินโดนีจีนอ่ะถืออ่ะถือ เราอยู่ตลาดอินโดจีน
อ่ะเดี๋ยวถือกล้องให้แปดนาที
โอเค อ่ะ
ตอนนี้นะคะพี่นัทจะพาพวกเรานะคะ เที่ยวเมืองมุกดาหารนะคะ
ใช่ เราไม่เคยมามุกดาหาร เราดูซิว่า
พี่นัทพี่นัทเคยมาเดินถนนเส้นนี้ไหมคะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
มาอยู่นี่หนึ่งปีไม่เคยเข้า เคยเข้ามุก แต่ไม่เคยเดินมาเข้าตลาด
อันนี้คือครั้งแรก
ครั้งแรก
โอ้โห
ใช่
ดูของพี่นัท
ให้ดูนะคะ ดูดูดู ให้ดูพี่นัท
เราจะซื้อหมวกไหม ลมแรงมาก แสดงว่าที่นี่ต้องหนาวเนาะ
ลมแรงมาก
โอ้รถมาจ้ะรถมา เดี๋ยวเราจะซื้อกระเป๋าลายเท่ๆไปฝากไทยอุดร
มี มีของที่อยากได้ไหมพี่
มีแต่กระมังหม้อไหนี่แหละ <laughs> อยากได้ชีวิตนี้ไม่มีอะไรอยากได้ไปฝากกระมังหม้อไห
<laughs> อืม เออเราจะซื้อ
แล้วนุกกี้นุกกี้ได้อะไรยัง
คิดอยู่อ่ะจะดูแบบเป็นเสื้อแขนยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสิ่งแรกที่อยากได้ก็คือแจ็คเลย
อืม อ่ะไป ตอนนี้พี่นัทเจอแล้วนะคะ อยากได้อะไรนะคะ ไปดูนะคะ
เอาครีมหน่อย
ตัวไหนพี่เดินเข้ามาได้ตัวไหนคะของนี้หรือแสง
ระวังสีเหลืองนะนุกพี่ปิดเสียงโทรศัพท์ให้หน่อย มันเป็นครีมนี่นี่นี่ครีมตัวนี้ นี่ บ้านเราไม่มี
อืม เท่าไหร่คะพี่
พี่
ลดได้ไหมคะ
รถไหนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ร้อยเดียวก็ได้
พี่อันนี้
โอเค
อันนี้เป็นไฟ
เดี๋ยวหนูทำให้ดูค่ะ มันต้องปิดมืดก่อน มันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์สมมุติว่าพี่ไปติดตั้งแล้วเนาะพี่ปิดไว้แล้วพี่ก็กด อันนี้แรงสุด
อืม
อันนี้เวลาไฟเดินผ่านก็จะแวบขึ้น
อืม
ระบบสามจะเบาลง
มีสว่างมากกว่านี้ไหม
พี่ตอนกลางคืนมันถึงสว่างตอนนี้มันตอนเช้าเฉยๆเนี่ย มันสว่างแรงนะคะ รุ่นเนี้ยจ้ะพี่ก็ไปติดหน้าบ้านหลังบ้านเพราะทั้งวันอ่ะ มันจะรับแสงอาทิตย์
โอเคบ้านหนูก็
พอคือ
เท่าไหร่คะ
สามร้อย
เอาครีมก่อนบ้านเอาครีมก่อน
อันนี้ถ้าชอบเดี๋ยวให้สามถ้วนได้นะคะไม่ได้หวัดมันแรง
แล้ว แล้วไฟแบบพัดลมนี่เท่าไหร่
เป็นแบบนี้นะคะต้องไปเสียบไฟนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
รุ่นนี้สองร้อยห้าสิบค่ะถ้าพี่ชอบเดี๋ยวให้สองร้อยได้ได้ทั้งตัวต่อ
อ๋อ
ได้
เอาลูกพี่เราไปไหนแล้วเขาไปกันหมดแล้วนี่ เดี๋ยวเรากำลังซื้อเครื่องมือช่างเข้าบ้านเราเนาะ
มันมีใบพัดก็มีนะต่อ
พี่ พี่ลดราคาหน่อยเอากุญแจด้วย
เดี๋ยวให้อันละร้อยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเราคุยกัน
ฮะโอเค
อ่าเราได้แล้วกุญแจบ้าน ค่ะในงบประมาณสองพันบาท เราจะซื้ออะไร
นี่ไม่เอาเหรอคะเดี๋ยวสองร้อยได้ต่อ
พี่เดี๋ยวหมดงบมีงบแค่อัน
ค่ะ
เอานี้ก่อน ได้แล้ว
โอเคนะคะ
ตัดเด็กกับกุญแจบ้าน
คลิปนี้เรามาดูนะคะ พี่นัทมีงบแค่ สองพัน บาท ห้ามซื้อเกินกว่านี้
ใช่ ใช่
ซื้อแค่ของที่จำเป็น
ใช่
และเท่าที่อยากได้เท่านั้น
เพราะว่าเงินเดือนยูทูบเหลือน้อย
โอ้ลม
แปดร้อยไป
ไป
ได้แล้วนะ ของพี่ ระวัง โอ้ลมแรงมาก แล้วผมไปไหนกันล่ะเนี่ย
โอ้
โอ้ลม
ลมแรงมากเลย
ลมลมลม
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น่าจะซื้ออีกอ่ะ แกงเลย เมาเมาค่ะเมาค่ะเมาไม่ได้ค่ะหมดงบค่ะงบอยู่สองพันนะ
ตัวละร้อยครับ
ตัวละร้อยได้ไหมพี่ ไม่ใช่ขาสั้นค่ะลุง เฮ้ยเรียกลุงไม่ได้ต้องเรียกพี่เดี๋ยวเขาไม่ลดให้นะคะ อันไหนขาสั้นนะ นี่เหรอ นี่สอง เนาะ หนูอยากได้สั้น
ตัวนี้ตัวนี้มีตัวนี้
เนาะ เลยไม่หรอ เพราะหนูขาสั้น
เผื่อเราพับ
เนาะโอเค มีสีอะไรบ้างคะมา สีดำสีเหลือง สีเขียว รู้หิวเลยบอกเอาสีชมพูนั่นแหละเนาะนุกกี้เนาะ
ชมพูก็สวยค่ะพี่ชมพูน่ารัก
ครับ โอเคค่ะรับทราบค่ะ พี่ ฮะ
อ่ะ
อ๋อ คนซื้อมาสวยเนาะ
ใช่ แล้วยุงไม่กัดเพราะว่า มองไม่ไม่ไม่ค่อยชัด
อ่าก็ได้ชิ้นที่
ได้แล้ว
สามแล้วนะคะตอนนี้ไปค่ะ
กางเกง ครีมกุญแจ
อ่าสามชิ้น
แล้วหนุ่มขาย
อยู่นู่นค่ะด้านหน้านู่นค่ะเสื้อสีเขียว
ทำไม ซื้ออะไรไปฝากไทยอุดรเนอะนุกกี้
ว่า
ไทยอุดรซื้ออะไรไปฝาก
อะไรดีนะ จะแวะไหมนะคะจะแวะไหมไม่แวะนะคะ แต่ แต่มาแวะร้านนี้นะคะ
ได้อะไรอ่ะ กีตาร์ มาดูว่า เขาได้อะไร เอาถ่ายกันเองครับบาเบียนะครับบาเบียไม่เอาอะไรไปฝากเมียหรอ
น่าจะกินแล้ว
บาเบียจะพามาซื้อนะครับ
ซื้อของ
อ่า
สองหนุ่มเขากำลังเลือกของอยู่
อื
เหรอ
ม
อืม
เออ
ไป
เขาเขาได้ของเยอะแล้ว
เราเดินก่อนปะ
เราเขาได้ของเยอะแล้ว
ใช่ป่ะเราเดินต่อ
เราเดินก่อนปะ
มาเราเดินต่อไป
เอาเรื่องพี่นั่นน่ะ
ฮะพี่
พี่พี่ยอดมาแล้ว
ยอดซื้อของ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ พี่เบียร์นะคะก็พาพวกเรามา เดินช้อปปิ้งนะคะที่ตลาดอินโดจีน จังหวัดมุกดาหารนะคะ นี่นะคะส่วนพี่นกกับพี่วีออสก็อยู่ด้านหลังนะคะ ก็ซื้อของกันนะคะ จะบอกว่ามีหลายคนแล้วนะคะที่ทักนะคะ ทักแก๊งสามสลึงนะคะมีความ
เอาพ่อไปทำไข่กระทะด้วย
แปดมัดร้อยค่ะอร่อยนะคะ
จำพี่นัทได้ด้วยนะคะฮอต
เอาช่วยกัน
ฮอตมากเลยนะคะ
ขายนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ่า
ค่ะค่ะ
แม่เขาชมว่าสวยก็ต้องเอา
แถม
เฮ้
แถม
หน่อย
อ๋อ ก็ชมว่าสวย
ย
ถ้าเขาไม่ชมว่าสวยก็ไม่เจอ
ก็เลย โอ้โห
นะฮะ โดนคารมแม่ค้าเข้าไปแล้วนะ
แปดค่ะอร่อยค่ะ
สวยทุกอย่าง
อร่อยนะฮะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วบอกโน้นเนี่ย
โอ้แสดง
ค่ะ
มานมานมาน
ว่าที่เพิ่งขายได้
ครับผม
พวกปลาแห้งปลาย่างก็มี
ไปไปได้แล้วของกิน
ไปไป
ได้แล้วของกิน
เดี๋ยวเราจะไปหากระทะ
นะไหนอ่ะเราจองไว้อยู่ร้านไหนครับ
อ๋อแล้ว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 
กินบ่เป็น
พี่นกเจอของดี
กระทะใส่กระทะก็มีนะ
ไม่เอาบอก ไม่เอาบอกไม่เอา
เราหาย
บอกเราไหเราสาโท
นะ
ไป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 
เพลงเด้อจินตลา
นี่ไม่ ไม่เพลงเพลงปิดเพลง
นี่เพลง
ข้างหน้า ราคาไม่แพงนะครับ
อ้าว แวะร้านนี้ได้อะไร อืม
บาเบียซื้ออันนี้เหรอ
อันนี้ก็อยากอยากกินอันเนี้ย เย็นเย็น มีไหมอะ
อ่ะมีเหรอ มีแค่เย็นไหมครับ เอาเอาไหม
เอาเย็นเย็นให้หน่อยค่ะอันนึง
เอาลูกเท่าไหร่ครับ
เอาลูกละซาวค่ะ
เดี๋ยวหาให้นางกินนะครับ เอาข้าวจี่มาครับ เอามาแลกกันนะ หิวข้าวนะเอาแบงซาวไปใส่มันเลย
อ้าว กลับมาร้านนี้แล้วนะคะ ได้อะไรคะพี่
หมูยอกับปลาแห้งนี่ปลาแห้งเอาไปต้มโค้งนี่
โอ้
นี่
ต้มโค้งแกงเลียงอร่อยมาก
เดี๋ยวก่อน ต้มโค้งแกงเลียงนี่มัน
ป๊าด
มันหายากมากปลาอย่างเงี้ย
เขาขายยังไงคะพี่อันนี้
ถุงละร้อยเดียวสองตัว
ร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
โอ
ร้อย้
ถูกนะ
นี่
ตัวบักใหญ่เลย
ใช่ถูก ใช่ถูก
น้องใหญ่ตัวใหญ่อร่อย
อืม ไปทำกับข้าว
อันนี้
หมูยอสองร้อยเนาะ
อันนี้เราซื้อไปฝากแม่พี่นุช
รัดเขาเปียก
ฮะ
อร่อยมากเส้นก๋วยจั๊บนี่แบบมีเครื่องก็มีต้มแล้วมีเครื่องเรียบร้อย
มา
อืม
ว่าเอาเราต้มเส้นเองดีกว่า
ข้าวแกงอร่อยกว่าเนาะใส่กระดูกหมู
ใช่ อ่า
ขอบคุณมากจ้า
โอเค โอเค
ก็ร้านนี้เขาก็เป็น
นี่
หมูยอทอดไหมคะ
เอฟซีพี่นัทด้วยนะคะ อันนี้เป็นตอนขากลับที่พากันแวะซื้อของนะคะ
โอ้ก็จับยวนผมขายอยู่
จ้า
<laughs>
จับยวน
แม่อันนี้ต้องไปทอดเอาไอ้ไปย่างเอาใช่ไหมข้าวปัก
ไปย่างเองจ้ะย่างแล้วมันโค้งขึ้นอร่อย
เนี่ย
จ้าหกสิบบาท
มันกลม มันกลมขึ้น
แซ่บแซ่บนั่นน่ะ
ไปย่างแล้วมันจะกลม
ไปย่างแล้วพองขึ้นเหลืองอร่อยอร่อยเลย
มันพงเลย
บอก
ขายเป็นในเปะเอากี่อันเดี๋ยวไปดึงออกให้
เดี๋ยวคอย คอยที่ย่างให้เจ้ากิน
เอาอันนึง
ข้าวเกรียบเหรอคะพี่นัท
พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวา
ข้าวเกรียบพลิกซ้ายพลิกขวา
อืม
อืม
ไปเดี๋ยวเราจะหาคน
พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วเหลืองอร่อยกรอบก็
เหลืออะไร
โอเค
ของเยอะนะคะที่นี่
ของเยอะมาก
อันนี้คือแค่ร้อยเดียวเองนะคะน่าทานมาก
อันนี้
เขาเขียบนะ
ข้าวเกรียบอร่อยนะคะ
โอเคเห็นไหม
เวียดนาม
หมูยอแม่นินอ๋อ
มาแล้วก็จะได้แต่ของกิน
ได้ซื้อของฝาก
ของกิน ในนั้นน่ะ
ต้นโพนะครับ
ฮัลโหล
อากาศดีมากครับผมนะแดดไม่ร้อนเนี่ยวันนี้
โอเค ไป เต็มมือละเดี๋ยวก็เหลือหมูกระทะอีกอัน
เต็มมือ
ดูนะคะว่าพี่นัทได้อะไรบ้างนะคะดูนะคะ
เต็มมือเลย
อืม
นี่อีกครับ
อืม
นี่อีกครับ
กรุบกริบกรุบกริบ
ขอบคุณครับเฮ้ย
เต็มมือนะครับ
ทำไปทำมาทำไมค่อยซื้อคนเดียวเลยบ่เนี่ย
มีคน
ฮะ
เคยมาพาเที่ยวพี่ไม่เคย
มา
โอ้
มานะ
เที่ยว
ยไปไปจบ
พามาเที่ยวนะ
แล้วพี่
คลิปยัง
มาซื้อ
บอกว่า
ก็ปิดคลิปให้หน่อยเป็นยังไงบ้างอยากให้พี่นัทพูดเกี่ยวกับบรรยากาศในการมาเที่ยวที่
บังคับ
อยากจะ
ตลาด
อยากจะเอามันไปตั้งไว้กกอก เราจะมาเดินให้มันทั่วรอบทิศรอบแดนเลย
อยากมีตลาดแบบนี้ที่กกอก
ใช่
โอ้เตือน
ไม่อยากให้กกอกกลับมาคึกคืนแล้วก็มีตลาดแบบนี้
อืม โอ้เนาะพี่
หวังว่าสักวันเนาะ
สักวันคงจะเป็นเช่นนั้นเนาะ
นะคะ ค่ะฝากดูคลิปดูโฆษณากดไลค์กดแชร์พี่นัทด้วยขอบคุณนุกกี้มากที่ถ่ายคลิปให้นะครับ
โอเค
นะคะ นี่คือตลาดอินโดจีนเนาะขอบคุณครับ
คลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่ถ่าย